การน้ำในแม่น้ำโขงที่จังหวัดนครพนมยังคงเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนะคะ จากระดับของตลิ่งเนี่ย สิบสอง เมตร ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณ เก้า เมตร ก็เท่ากับว่ามีส่วนเหลือส่วนต่างเนี่ยอยู่แค่ สาม เมตรเท่านั้น น้ำจะถึงระดับจุดล้นตลิ่งแล้ว ส่งผลกระทบลำน้ำสาขาสายหลักคือลำน้ำก่ำ ลำน้ำบาง ลำน้ำอูน และลำน้ำสงครามค่ะ น้ำในลำน้ำเหล่านี้ไม่สามารถไหลระบายได้ทัน อย่างลำน้ำอูนที่ตำบลศรีสงคราม อำเภอศรีสงคราม ระดับน้ำสูงมาก และเนื่องจากระดับน้ำของลำน้ำอูนเองก็สูงนะคะ มันจึงไหลลงไปในแม่น้ำโขงได้ช้า เพราะเกิดปัญหาว่าระดับน้ำในแม่น้ำโขงเริ่มหนุน บางจุดเพราะว่าลำน้ำโขงมีระดับสูงกว่าลำน้ำอูนด้วย ก็เลยทำให้น้ำย้อนเข้ามาเอ่อท่วมพื้นที่นาข้าวของเกษตรกร ในพื้นที่ที่อยู่ติดกับลำน้ำสาขาค่ะ ซึ่งขณะนี้พบว่ามีพื้นที่การเกษตรได้รับผลกระทบแล้วเกือบ ห้าพัน ไร่ ด้านชลประทานจังหวัดนครพนมเร่งสำรวจประเมินสถานการณ์น้ำในลำน้ำสาขาสายหลัก เช่นลำน้ำก่ำที่ไหลระบายจากทะเลสาบหนองหานจังหวัดสกลนคร ลงสู่แม่น้ำโขงที่อำเภอธาตุพนม รวมไปถึงลำน้ำอูนที่ระบายจากเทือกเขาภูพาน ลงสมทบกับลำน้ำสงคราม อำเภอศรีสงคราม ก่อนที่จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงที่ปากน้ำชัยบุรี ตำบลชัยบุรี อำเภอท่าอุเทน ล่าสุดนะคะ ถ้าดูสถานการณ์ลำน้ำสาขาต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำโขงมาหนุน ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเตรียมรับมือน้ำเอ่อท่วมค่ะ รวมถึงจะมีการปิดประตูระบายน้ำที่ไหลลงน้ำโขงทุกจุด เพื่อป้องกันน้ำโขงไหลเข้าท่วมชุมชน กรณีระดับน้ำถึงจุดล้นตลิ่ง นายสันติพันธ์พันธุขันธ์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครพนม กล่าวว่าปัญหาของการรับมือน้ำท่วม คือถ้าหากน้ำโขงถึงจุดล้นตลิ่งที่ สิบสอง เมตรเมื่อไหร่ จะเกิดปัญหาทันที มวลน้ำโขงจะหนุนทะลักไหลย้อนเข้าไปท่วมลำน้ำสาขาต่างๆ และส่งผลกระทบต่อน้ำท่วมพื้นที่ลุ่มตามมา ทางชลประทานนครพนมได้เตรียมพร้อมขอเครื่องสนับสนุน เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่จากกรมชลประทาน ติดตั้งเสริมการระบายน้ำในจุดสำคัญสำคัญ รวมไปถึงประตูระบายน้ำลงแม่น้ำโขง ซึ่งจะมีการปิดประตูระบายน้ำในระบบชลประทานทุกจุด เพื่อผันน้ำสาขาลงน้ำโขง แทนการเปิดประตูระบายน้ำในกรณีที่น้ำโขงถึงจุดล้นตลิ่ง นอกจากนี้สำคัญเลยคือแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเกิดอุทกภัยค่ะ ให้เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีความเสี่ยงทั้งการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน หลังจากมีมวลน้ำอีกจำนวนมากที่จะไหลมาจากภาคเหนือ ทำให้ระดับน้ำในน้ำโขงเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในระยะนี้ค่ะ